สี่ ประเภทสินค้าที่มือใหม่ควรหลีกเลี่ยง แม้แต่มือเก๋ายังคิดแล้วคิดอีก หนึ่ง สินค้าที่ใช้กับร่างกาย หรือกินเข้าไป เพราะมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดปัญหาและการเคลมจากลูกค้าได้ง่าย เช่น ใช้แล้วไม่ได้ผล ใช้แล้วผื่นขึ้น ใช้แล้วท้องเสีย ทั้งที่จริงๆแล้วไม่รู้ว่าเป็นจากสินค้าของเราหรือเปล่า พิสูจน์ได้ยาก สอง สินค้าอันตราย เช่น พลุไฟ อะไรที่เกิดไฟหรือระเบิดได้ สาม สินค้าที่ผิดจริยธรรม เช่น กุญแจผี เป็นการช่วยคนให้ทำไม่ดี ส่อเสี่ยงช่วยให้คนเป็นโจร สี่ สินค้าปลอม สินค้าเลียนแบบ อันนี้ชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นของก๊อปเกรด เอ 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 หรือพวกทำเหมือนแปะแบรนด์คล้าย พวกนี้นะครับ อย่าเอามาขายเลยครับ ผมขอเตือนอย่าหาทำเลยครับ ไม่คุ้มหรอกครับ ทั้งโดนฟ้อง ทั้งโดนปิด account ตอนโดนปิดนี่นะครับ เขาไม่คืนเงินให้นะครับ เงินที่ค้างอยู่ในบัญชีเนี่ย เขาจะเก็บไว้จ่ายค่าเสียหายให้กับลูกค้าครับ จนกว่าเรื่องจะจบ เราถึงจะได้รับเงินส่วนที่เหลือคืนนะครับ ระยะเวลาก็ไม่แน่นอน แถมถ้าเราโดนปิด Account ไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถสมัครได้อีกเลย